นี่ดอกพญาเสือโคร่ง สวัสดีค่ะลัคกี้เจนค่ะ วันนี้ลัคกี้เจนพาเพื่อนๆมาเที่ยวไร่ชาดอยอินทนนท์นะคะ วันนี้มาได้บรรยากาศมากเลยนะคะ เป็นหมอกหมดเลยนะคะ ฝนตก <laughs> เราจะเห็นไหมเนี่ยไร่ชาแล้วก็เลมอน <laughs> เดี๋ยวไปดูด้านในกันเลยค่ะ อันนี้บรรยากาศภายในไร่ชานะคะ <laughs> เป็นหมอกหมดเลย
ค่าเข้าชมสวนนะคะ ก็จะคนละ ห้าสิบ บาทนะคะ มีรองเท้าบูทให้ แล้วก็จะมีเป็นตะกร้าชา แล้วก็มีเป็นตะกร้าเลมอนให้ไปถ่ายรูปนะคะ
วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ ต้อมแต้ม ดูอากาศนะคะ ภายในไร่ชานะคะ เหมือนเราไปอยู่เมืองนอกเลยนะคะ ตอนนี้หิมะก็เริ่มตกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซากุระเมืองไทยนะคะ หรือว่าดอกพญาเสือโคร่งนะคะ โอ้ยสวยมากๆเลย แต่เสียดายวันนี้มันมีหมอกเยอะเกินไปนะคะ <laughs> นี่ดอกพญาเสือโคร่ง บรรยากาศภายในไร่ชานะคะ มองไม่ค่อยเห็นเลย <laughs> ไร่ชาอินทนนท์นะคะ ก็จะมีทั้งไร่ชาแล้วก็สวนเลมอนนะคะ นี่เลมอนของเรานะคะ อากาศเย็นมากเลยน้ำมูกย้อยจุ๋ยๆเลย <laughs> ตอนนี้พอร์ตเหมือนอยู่ในหนังผีเลยนะคะ เป็นหมอก ตรงนี้เป็นไร่ชานะคะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูตรงสวนเลมอนนะคะ ตอนนี้หนาวมากเลย น้ำมูกน้ำหูน้ำตาย้อยแล้ว <laughs> เย็นมากๆเลย
วันนี้นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะนะคะ ตอนนี้ก็คือมีทั้งสวนนะคะ มีอยู่สี่คนนะคะเพื่อนๆ <laughs> เลือกมุมตามสบายใจได้เลยนะคะ ว่าจะถ่ายมุมไหนนะคะ
ตอนนี้ผู้ช่วยกำลังถ่ายรูปอยู่นะคะ ตอมแตมกำลังถ่ายรูปอยู่นะคะ ตอนนี้ หามุมอยู่นะคะ กำลังหามุมอยู่ ตอนนี้กำลังขอพรความรักอยู่นะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นสวนเลมอนนะคะเพื่อนๆ นี่เลมอนก็มีอันที่สุก แล้วก็มีนะคะ
เลมอนลูกใหญ่มากเลย ไร่ชาดอยอินทนนท์นะคะ มีทั้งหมด แปด ไร่ก็ปลูกมาประมาณ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ
วันนี้หมอกลงจัดค่ะมองอะไรไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเราเดินมาในสวนแบบนี้ก็คือจะเห็นนะคะ เป็นลูกเลมอนเป็นไร่ชาอย่างเงี้ยนะคะ สวยงาม ตอนที่ขับรถมานะคะ คือมองไม่ค่อยเห็นถนนเลยนะคะ ขนาดเปิดไฟตัดหมอกก็ยังแบบ <laughs> ยังยังไม่ค่อยชัดนะคะ ก็คือค่อยๆขับมานะคะ แต่พอมาถึงแล้วแบบสวยมากๆเลยนะคะ ก็บรรยากาศแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ
ไร่ชาอินทนนท์นะคะ เขาก็จะมีการแปรรูปเลมอนนะคะ เป็นเลมอนอบแห้ง แล้วก็จะมีเป็นชานะคะ ที่เขาทำเองนะคะ จากที่ไปเที่ยวมาหลายไร่ชานะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่สลองหรือว่าแม่แตงนะคะ คิดว่าไร่ชาอินทนนท์นะคะ เป็นไร่ชาที่สวยที่สุดในเชียงใหม่เลยนะคะ
สวยไหมคะไร่ชาดอยอินทนนท์ค่ะ เชียงใหม่หนาวมาก <laughs> คนไทยนะคะ แค่ประมาณ สิบ กว่าองศาก็เย็นแล้วนะคะ ซึ่งต่างจากเมืองนอกนะคะ เมืองนอกนี่แบบเขาชิลมากเลยนะคะ บรรยากาศขนาดนี้แต่เรานี่แบบโอ้ยสั่นแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวไปซดชาร้อนๆแล้วก็ขนมอร่อยๆแก้หนาวกันดีกว่าค่ะ
มันเหมือนเราอยู่ในฉากหนังจีนเลย สวยมากเลยนะคะ ว้าวว้าวว้าว เหมือนโรงเตี๊ยมในฉากหนังจีนเลยนะคะเพื่อนๆ <laughs> หนาวมากเลย โอ้ ไม่ไม่ต้องแบบท่านประมุข <laughs> ต้องทำมืออย่างนี้ไงท่านประมุข หลีกหลีกเสียง ขอคารวะ <laughs>
โอ้ยหนาวมากเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> วันนี้ลัคกี้เจนก็ขอตัวกลับก่อนนะคะ เย็นมากๆเลย <laughs> ค่ะยังไงก่อนจบคลิปวิดีโอก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ลัคกี้เจนนะคะไปเลยค่ะ บ๊ายบาย